เหมือนกันค่ะ
ครับ
ไปกันที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดชลบุรีค่ะ ก็ได้ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีนะคะ ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบกระเช้าของขวัญปีใหม่และเจลแอลกอฮอล์ค่ะ ที่ห้างสรรพสินค้าแมคโครและเซ็นทรัลชลบุรี อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรีค่ะ เจ้าหน้าที่จากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดชลบุรี และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีค่ะ ก็บูรณาการงานร่วมกันค่ะ ในการจัดกิจกรรมตรวจสอบเฝ้าระวังผลิตภัณฑ์ ในกระเช้าของขวัญในช่วงเทศกาลปีใหม่ เพื่อตรวจสอบฉลากและคุณภาพสินค้า ภายในกระเช้าของขวัญปีใหม่ ให้มีการแสดงฉลากที่ถูกต้องตามกฎหมาย ถูกกำหนด นอกจากนี้ทางกระทรวงสาธารณสุข ยังมุ่งหวังส่งเสริมให้คนไทยมีภาวะโภชนาการที่เหมาะสม ด้วยการรณรงค์ให้ผู้บริโภค เรียนรู้ข้อมูลโภชนาการบนสลากอาหาร และรับทราบถึงข้อมูลคุณค่าทางโภชนาการต่อ หนึ่ง หน่วยบริโภค และให้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์อาหารที่มีสัญลักษณ์โภชนาการทางเลือกสุขภาพค่ะ โดยหวังให้ประชาชนมอบกระเช้าของขวัญ จากผลิตภัณฑ์อาหารที่แสดงสัญลักษณ์โภชนาการทางเลือกสุขภาพ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ เพื่อให้ผู้รับได้รับถึงผลิตภัณฑ์อาหารที่มีประโยชน์ มีคุณค่าทางโภชนาการ ส่งผลให้ผู้รับมีสุขภาพที่ดีค่ะ ทั้งนี้นะคะในช่วงเทศกาลปีใหม่จะมีการจัดกระเช้าของขวัญปีใหม่ และมีการนำผลิตภัณฑ์สุขภาพมาจัดเป็นกระเช้า ซึ่งผู้ประกอบการที่จำหน่ายกระเช้าของขวัญ ต้องแสดงสลากของอาหาร โดยแสดงข้อความเป็นภาษาไทยที่เห็นได้ชัดเจนอ่านได้ง่าย ระบุชื่อประเภทของชนิดอาหาร และวันเดือนปีที่จะหมดอายุ เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับผลิตภัณฑ์อาหารที่มีคุณภาพด้วยค่ะ